Starbeats Tarot Reading.
สวัสดีค่ะ ทุกท่านที่กำลังชม Starbeat Tarot Reading ในขณะนี้หมอยิปซีวาวีกลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันเสาร์เวลาเดิม เพิ่มเติมด้วยการส่งกำลังใจให้ทุกท่านในทุกหนแห่งในแบบสังคมออนไลน์ ในรูปแบบฉบับไพ่ยิปซีเป็นศาสตร์การทำนายที่ใช้วิธีอ่านความหมายบนหน้าไพ่อย่างกว้างไม่เฉพาะเจาะจงใครคนใดคนหนึ่ง และทำนายภาพรวมของชีวิตอนาคตของคุณค่ะ วันนี้เรามาฟังคำทำนายดวงชะตาล่วงหน้าของผู้ที่เกิดใน 7 วันกันนะคะ จากหมอยิปซีวาวีค่ะ ทุกคนพร้อมเปิดใจตั้งสติก่อนสตาร์ทนะคะ คนเกิดวันอังคาร หมอยิปซีวาวีหยิบได้ไพ่ Wheel of Future ไพ่หมายเลข 10 ไพ่วงล้อแห่งโชคชะตา ความหมายจากหน้าไพ่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาควบคุมไม่ได้ค่ะ อาจหมายถึงเรื่องร้ายหรือเรื่องดีค่ะ คุณควรตั้งสติด้วยนะคะ ค่อยคิดค่อยทำค่ะ ในเรื่องของการงานหมายถึงเจ้าชะตายังพอใจกับเรื่องของงานที่มามากและหนักพอสมควร อยากจะทำให้ดีกว่าเดิม หรือจะทำเรื่องเกี่ยวกับด้านอสังหาบ้านและที่ดินก็ได้ค่ะ ด้านนี้ทางสะดวก ส่วนในเรื่องของการเงินมีพอเข้ามาให้ได้จ่ายทำให้ไม่ต้องกังวลใจมากนักนะคะ สภาพเงินคล่องตัวค่ะ ความรักสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ ในคนโสดมีแนวโน้มว่าจะได้พบใครสักคนท่ามกลางคนหมู่มากค่ะ หรืออาจจะมีคนรักเก่ากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนคนมีคู่หรือครอบครัวแล้วนะคะ การคบกันในแบบที่สบายๆด้วยความไว้วางใจไม่หึงหวงซึ่งกันและกันค่ะ จะทำให้ชีวิตครอบครัวยั่งยืนและยาวนานค่ะ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ ความคิดและความเชื่อของคุณเป็นตัวหมุนกงล้อค่ะ ขอให้เริ่มรับผิดชอบในสิ่งที่คุณได้ลงมือทำไป เพราะเหรียญยังต้องมี2ด้านเลยค่ะ พิจารณาให้ดีนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคาร โชคดีค่ะ ในมุมมองของไพ่ยิปซี หมอยิปซีวาวีนำคำทำนายมาอธิบายในฐานะต้นไม้แห่งชีวิตด้วยความเข้าใจคุณในแต่ละช่วงเวลาสำคัญ มากกว่าการยึดมั่นถือมั่นในคำทำนาย โชคชะตาฟ้าลิขิตเพียงอย่างเดียวไม่พอค่ะ คุณจะสัมผัสได้ว่าไพ่ยิปซีเปรียบเสมือนเพื่อนที่พร้อมจะแบ่งปันสุขและทุกข์ของคุณ และช่วยแนะนำแนวทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาต่างๆรอบได้ คุณจะสัมผัสได้ว่าไพ่ยิปซีเปรียบเสมือนเพื่อนที่พร้อมจะแบ่งปันความสุขความทุกข์ของคุณ และช่วยแนะนำทางออกสำหรับการแก้ไขปัญหาด้านต่างๆรอบด้านให้คุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจค่ะ เพราะหมอยิปซีวาวีพร้อมจะเคียงข้างคุณในทุกสถานการณ์นะคะ สวัสดีค่ะ
นั่นก็คือคำทำนายครบทั้ง 7 วันและก็เป็นคำทำนายล่วงหน้านะคะ อีก 7 วันข้างหน้าของคุณเป็นที่เรียบร้อยจากแม่หมอยิปซีวาวีแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะคะ กลับมาเจอกันใหม่นะคะ Starbeat Tarot Reading Starbeat อ่านไพ่ทาโร่นะคะ ทาง Facebook Fanpage Beats FM Station และ YouTube Beats FM นะคะ มาเจอกันแน่ทุกวันเสาร์อย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ฟังมาถึงตอนนี้ชมมาถึงตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และแน่นอนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดถูกใจหัวใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามอีกครั้งหนึ่ง เอาคำทำนายผลนะคะไปและอย่าลืมนะคะใครทำมาค้าขายเฮงๆ ปังๆ รวยๆ ส่วนใครปฏิบัติภารกิจหน้าที่เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานมั่นคง และที่สำคัญทั้งหมดนี้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ดิฉันไปแล้วนะคะเฮงๆ ปังๆ รวยๆ เจอกันเสาร์หน้าทุกเสาร์เราเจอกัน Starbeat Tarot Reading Starbeat อ่านไพ่ทาโร่กับดิฉัน VJ เวลินซีนักจัดรายการคลื่น BeatsFM Station วิทยุออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง ลาแล้วนะคะ ไปค่ะ ไปแล้วนะคะ
Starbeats Tarot Reading รู้ผลคำทำนายได้ก่อนใคร พร้อมเจาะลึกในทุกเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน และวิธีมูให้ปังยิ่งกว่าใคร กับยิปซีวาวี Starbeats Tarot Reading ทุกคืนวันเสาร์2ทุ่มทาง Facebook Beat FM Station และ YouTube Channel Beats FM Starbeats Tarot Reading.